มาเด้อจ้า นี่เด้อ อาหารกลางวันที่ทำงานน่ะ พู้นน่ะ
แจ่วขม แจ่วขมบอกเพิ่นนะ
โอ้ย พู้นน่ะ
แจ่วขม
แจ่วขม
เนื้อจุ
พู้นน่ะ เนื้อจุ พู้นน่ะ
มื้ออื่นสิลาบเนื้อแดง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
พู้นน่ะ อาหารคนไทยในต่างแดนพู้นน่ะ
น่ะ ข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ
พู้นน่ะ โอ้ย ตาสิอ่อนนะพู้นน่ะ พู้นน่ะ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ พู้นน่ะ
มีฮอดนรกค่ะ
พู้นน่ะ พู้นน่ะ มา มา พู้น น้ำพริก
มีฮอดนรก
นรก ก้าวแรก
มีฮอดนรกค่ะ
มาจ้ะ มา มาจ้ะ มา โอ้ย
แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ นำกัน
อันนี้ ค่ะ อันนี้ต้มแซ่บ อันนี้ต้มแซ่บ
อันนี้ต้มซื่อๆ บ่แม่นต้มแซ่บ
อ้าว ยังบ่แซ่บติ บ่ ต้องกินเข้าปากก่อนค่อยสิแซ่บเนาะ
จั่งสิแซ่บ
พู้นน่ะ แจ่วขม
ซื่อๆ ต้องจุกับแจ่วขม
พู้นน่ะ
แจ่วขมนม
โอ้ย ตั้งปลา
เออ
ปลาซิว ปลาซิวเมืองนอกเด้อพู้น ทั้งปลาซิวเมืองนอกพู้นน่ะ
ปลาซิวกินขนมปังแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ ปลาซิวกินกับขนมปังก็แซ่บ ผักต้มพู้นน่ะ
ต้ม แจ่วขม
โอ้ย จุ พู้นน่ะ เอาละ เท่านี้ละ เดี๋ยวสิบ่ทันตอน
<laughs> ได้กิน อย่าได้กินมาก่อนเด้อ
ได้กินตอนบ่ทันหมู่ เอาจ้ะ เอาไว้คลิปหน้าสิพากินใหม่เด้อ
เอาตั้งกล้อง ตั้งกล้องกินให้เขาเห็นได้บ่
เอา
กินของยูทูบเบอร์นี่
อุกอ่างเด้อเนาะ